ครับผมสวัสดีครับแปลรัฐวิทย์กิจวรลักษณ์ครับ
แฟนช่วงนี้งานรุมเลยใช่ไหมคะสำหรับปีนี้
ครับ ครับผมก็ถือว่าเป็น เริ่มยุ่งแล้วครับผมหลังจากที่
อืม
กลางเดือนเรามีถ่ายเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มแน่นๆแล้วครับผมใช่ครับจะมีหลายอย่างเข้ามา
อืม อืม เรียกว่าปีนี้ปีทองสำหรับเราเลยไหมคะ
เออขอเรียกว่าทุกปีเป็นปีทองน่าจะดีกว่าครับน่าจะเป็นมงคลกับชีวิตมากกว่า <chuckles> ใช่ครับขอให้เป็นอย่างนั้นครับผม
<chuckles> เออๆ อืมต้องจัดแบ่งเวลายังไงบ้างคะงานรุมเยอะขนาดเนี้ย
ก็ความจริงเราเป็นคนรู้ตัวเองครับผมถ้าสมมุติวันไหนเรามีงานเช้าเนี่ยเราจะร่างกายจะสวิตช์ตัวเองอัตโนมัติเลยว่าเฮ้ยต้องเข้านอนแล้วนะต้องนอนแล้วนะหยุดทำทุกกิจกรรมแล้วเข้านอนได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็
อืม อืม อืม
ส่วนการจัดการแบบละเอียดขนาดนั้นเราเป็นคนไม่ได้จัดการเราเป็นคนชั่วโมงต่อชั่วโมงเลย
เออ
อาเสร็จงานนี้ปุ๊บทำอะไรต่อดี
อืม
อาเออคนนั้นไปกินข้าวไหมนู่นนี่นั่นเราชั่วโมงต่อชั่วโมงครับเราไม่ได้มีแผนล่วงหน้าว่าแบบเฮ้ยวันนี้เรารู้แค่ว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บที่เหลือว่ากันเลยครับ
อืมโหมงานหนักแบบนี้มันกระทบสุขภาพร่างกายเราบ้างไหมคะ
เออไม่เลยครับผมเพราะช่วงนี้ก็เหมือนเราเคยโหมหนักจนเข้าโรงพยาบาลกันไปแล้วรอบหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่เราเข้าโรงพยาบาลมันลำบากหลายคนมากเลยตอนนั้นถ่ายอยู่ก็ต้องยกกองทุกอย่างต้องเคลียร์กันหมดเลยเรารู้สึกว่า
อืม อืม อืม
เราต้องทำตัวเองให้แข็งแรงตลอดเวลาครับผมดื่มน้ำง่ายๆทานวิตามินอะไรพวกเนี้ยครับผมเป็นเรื่องสำคัญแค่นั้นเลยครับ
อืม อืมเรียกว่าเป็นเคสตัวอย่างมาแล้วเรื่องแบบการโหมงานก็เลยเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อืมแฟนๆก็ยังคอยมาต้อนรับเหนียวแน่นเป็นไงบ้างคะสำหรับการ
ก็อบอุ่นครับผม happy ครับผมแล้วก็เราย้ำกันตลอดครับผมว่าจริงๆแฟนคลับครับ
อืมๆ อืม
เหมือนคนในครอบครัวเอาจริงๆเข้ามาแล้วอะออกไม่ได้เอาจริงๆเหมือนคุณใช้นามสกุลผมอะ
อืมๆ <chuckles> อาๆๆ
ต่อให้คุณจะอยู่ที่ไหนในโลกใบเนี้ย
เออ
ก็ยังมีนามสกุลผมอยู่เราก็ยังเป็นครอบครัวกันอยู่
อืม อืม
ถ้าสมมุติ2-3ปีผ่านไปปุ๊บเราวนมาเจอกันปุ๊บเราก็ยังรักกันอยู่ใช่ครับผม
อืม เรียกว่าแฟนคลับก็ยังคอย support เราตลอดเวลา
ใช่ครับ
อืมเรากลัวไหมเพราะว่าช่วงนี้เนาะดาราวัยรุ่นก็แบบขึ้นมาค่อนข้างเยอะเรากลัวไหมแบบเออ
ครับ เออเราไม่ได้กลัวมากกว่าครับผมเราแค่ทุกครั้งที่เราจะกลัวเราจะกลัวแค่ว่าแฟนคลับเราไม่มีความสุข
อืมๆ อืม
แฟนคลับเราจะไม่ happy แล้วนะ
อืม
ตรงนั้นเราจะกลัวหรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปปุ๊บแฟนคลับไม่ happy อันนั้นเราจะกลัว
อืม
แต่กับการที่มีน้องๆพี่ๆหลายๆคนมีชื่อเสียงขึ้นมาเรารู้สึกว่า แฟนคลับมีสิทธิ์ในการ เลือกที่จะเฮ้ยฉันมีความสุขกับตรงนี้ฉันขอวันนี้ฉันขอไปมีความสุขกับตรงนี้ผมว่ามันเป็นอิสระในการเลือกของเขามากกว่าครับผมสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไปเลยว่า
อืม
สุดท้ายแฟนคลับก็คือแฟนคลับของเราอยู่แล้วครับผมไม่ว่าคุณจะตามใครแล้วเรามาเจอกลับมาเจอกันปุ๊บเราก็ยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมคนในครอบครัวอะครับผมง่ายๆเลย
อืม อืม เรียกว่าโฟกัสที่แฟนคลับมากกว่า
ใช่ๆใช่ครับผม
อืมแล้วแฟนคลับเยอะแบบนี้เราจะ plan จะมี fan meet บ้างไหมคะแปลน <laughs> รู้เลย
ก็เดี๋ยวรอมีเวลาว่างคิดก่อนดีกว่าครับผมแต่ความจริงอ่ะมีคุยคุยเกริ่นๆว่าแบบเอ้ยปลายปีอยากจัดเล็กๆสักอย่างหนึ่งเพราะว่าไปดูงานคอนเสิร์ตของพี่ว่านที่ลีโดมาแล้วแบบเอ้ยจัดแบบนี้มันรู้สึกแบบเป็น
อืม อืม
feel ที่แบบอบอุ่นแล้วแบบมันเท่มันชอบ
อืม
แต่ก็รอหาโอกาสที่เหมาะสมอยู่ครับอาจจะเป็นปีใหม่หรือว่าวันเกิดปีหน้าเลยครับค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งครับผม
อืมแต่ก็คือมี plan ไว้อยู่ในความคิดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับมี plan แล้วก็มีเกริ่นๆกับทาง
อืม
พี่แนนทีวีทันเดอร์ไปด้วยแต่ว่าก็ยังไม่ได้เคาะกันแบบจริงจังขนาดนั้นว่าเอ้ยต้องวันนี้วันนี้หรือว่าเป็นงานอะไรประมาณนี้แค่แบบคุยกันเล่นๆมากกว่าในวันนั้นใช่ครับผม
อืม อืม อืมแต่คือยังไม่ลงรายละเอียดอะไร
ไม่ลงอะไรเลยครับผม
อืมเราอยากได้แบบไหนถ้าแบบว่าอยากได้แฟนมีตของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าอยากได้แบบพี่ว่านที่ไปดูวันนั้นก็คือเขาจะเป็น
อืม
stage วงกลมตรงกลางแล้วแบบแฟนแฟนก็แบบยืนรายล้อมแล้วก็
ค่ะ
happy enjoy ไปรู้สึกว่าแบบมันอบอุ่นแล้วมันทั่วถึงครับผมใช่ใช่ครับ
อืม เรียกว่าไม่ต้องจัดใหญ่แต่จัดได้เล็กๆแต่มีความสุขทั้งตัวเราแล้วก็แฟนคลับ
ใช่ครับผมแบบเป็น feel like home ประมาณเนี้ยครับผมแบบเอ้ยกลับมาบ้านอะไรประมาณนี้ครับผมออกไปเที่ยวที่อื่นกันมาแล้วกลับมาบ้านกันบ้างอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
อืม อืม อืมแน่นอนรอดูรอลุ้นเนาะแฟนมีต
ครับผมขอบคุณครับ ได้เลยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ